สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Film Channel TV นะครับผมวันนี้ก็พบกันนะครับในช่วงของมันต้องมีในตอนที่สองนะครับ จะเป็น ในเป็นการรีวิวในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกีตาร์เอ่ยในแง่ของเกมเอ่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับผม วันนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจนำมาเสนอนะครับ ผมเชื่อว่าคอเกมเมอร์ยุคเก่ายุค Famicom ยุค แปดสิบ ต้นๆ และยุค เก้าสิบ ห้ามพลาดอย่างแน่นอน ไปชมกันเลยครับว่า มีอะไรนำเสนอ โอเค มา
โอเค ทีนี้มาแกะกล่องกันดูครับว่าจะเป็นยังไงของที่สั่งไว้จะตรงหรือไม่นะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมชมกัน ขออภัยด้วยนะ <laughs> มือที่ถือข้างเดียวนะ เราจะมาแกะกล่องกันเลย นี่เป็นของที่เพิ่งได้มาครับ อยากเล่นมานานแล้วไอ้เกมแนว Famicom ที่ผมไม่ได้จับมาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วนะ นั่นแต่นี่ไง Sub Game Box สี่ร้อย in one หรือ หรือ สี่ร้อย in one เอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ผมสั่งมาแต่ นี่ครับ นี่เป็นรูปแบบของเกมบอยนะครับ แต่ว่า นี่ไม่ใช่เกมบอยธรรมดา อันนี้มันเป็นเกมแนว Famicom สี่ร้อย เกมที่ผมคิดถึงมากในสมัยตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม โอ้ยอยากอยากเล่นมานานแล้วนะครับ ใครที่เล่นใครที่เบื่อกับการเล่นเกมมือถือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้จะช่วยได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเครื่องเกมแล้วนะครับ แล้วก็ มีจอยด้วยนะครับ ผมสั่งซื้อเพิ่มมาสำหรับเล่นสองคนนะครับ โดยเฉพาะเกมแนวนี้นะครับผม จอยไม่สามารถจะใช้กับ พี ซี ได้นะครับผม อันนี้ใช้กับอันนี้ตัวเดียวนะครับผมสำหรับเล่นสองคนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ ใช้กับโทรศัพท์โนเกียในสมัยก่อนนะครับ มีสายชาร์จแบตด้วยนะครับ และนี่คือสาย เอ วี นะครับผมไว้เชื่อมต่อกับโทรทัศน์ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องคู่มือการใช้งานนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะใส่แบตเตอรี่กับ เจ้าเครื่องนี้ไว้ แล้วก็ผมจะชาร์จแบตก่อนนะครับ ประมาณสักสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงได้ โอเค เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ชาร์จแบตมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มเปิดก็จะมีทางนี้นะครับ อ่า เทปกาวนี่ผมแปะเอาไว้นะครับ เพราะว่าเวลาผมใส่แบตเตอรี่ไว้นะ จะปิดฝาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก็เลยต้องเอานี่มาติดนะ โอเค ปุ่มปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ และหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองภาษาให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะ อ่ะ เลือกภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผม ขออภัยนะ ผม มือมืออีกมือนึงถือกล้องด้วยนะครับ อ่า มันจะมี สี่ร้อย เกมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Super Mario Mario สิบสี่ Mario สอง Mario สาม นะครับ ด็อกเตอร์ Mario Mario Bros นะครับผม เต่านินจาภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสี่ด้วย แล้วก็มี Contra ด้วยนะ Contra Force Contra เจ็ด อ่า และเกมที่ผมชอบเล่นประจำก็จะมีไอ้ Adventure Island ภาคสามนะ อันนี้ไม่มีนะ อันนี้มีแต่ภาคแรกกับภาคสองนะ โอเค มันจะมี สี่ร้อย เกม แต่มีบางเกมที่ซ้ำกันบ้างนะครับผม นะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยว่า ว่ามีเกมอะไรที่เล่นน่าสนใจบ้างนะครับ เอ่อ เกมที่ผมเล่นก็จะเป็นเกม Contra นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเดียวนะครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งถือกล้องไว้ ใครที่คิดถึงเกมนี้นี่ก็ ดักแก่เลยครับผม ซุปเปอร์มาริโอนะครับ สังเกตได้ว่าภาพนี่จะ smooth มาก โอเค ประมาณนี้เนาะ เฮียกังฟู
โอเค ประมาณนี้นะครับ นะครับ เครื่องเกมอันนี้ขนาดกระทัดรัดนะครับผม นี่เหมาะกับพอดีมือของผมเลย แล้วก็พกพาได้สะดวก แล้วก็ข้อดีก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรทัศน์ได้ แต่ว่าสัญญาณไม่ได้เข้าที่ตัวเกมนะ สัญญาณมันจะเข้าที่ตัวโทรทัศน์แทน แต่ว่าโทรทัศน์ผมเสียนะครับ <laughs> โอเค ก็รีวิวประมาณคร่าวๆก่อนนะครับผม นะ
โอเคครับ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับ กับอของมันต้องมีในตอนที่สองนะครับ อย่างเช่นเครื่องเกม สี่ร้อย เกมนะครับ ในเครื่องเดียวก็ถือว่าคุ้มนะครับ ราคาก็ไม่กี่ร้อยนะครับผม หาซื้อได้ทางเพจทาง Facebook นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทางเพจเกมตลับยุค เก้าสิบ นะฮะ ที่ ทำให้ผมได้สนใจสั่งซื้อแล้วก็รีวิวด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ หรือถ้าโอกาสหน้าก็จะมีโอกาสก็จะอุดหนุนอีกนะครับ ไม่ว่าจะเกมแนวไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ Film Channel TV ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ